นี่เราอยู่ที่ อ้าวเฮ้ย ตามเลยไป อันนี้อยู่ที่ไหนครับ เชียงใหม่ ไนท์ซาฟารีครับ โอเค นี่เรากำลังรอดูโชว์สัตว์ใช่ไหม เลิฟ ไหนไหนไหน โอ้
ทั่วทั้งโลก เม่นเป็นสัตว์ที่มีความเชื่อว่าสามารถสะบัดขนเข้าใส่ศัตรูได้ แต่ความจริงไม่ได้เป็นเช่นนั้น เมื่อเม่นพบศัตรูจะรีบหันหลังให้
เม่นเม่น
แล้ววิ่งหนีไปพร้อมทั้งสั่นขนให้เกิดเสียงดัง
เม่น
เป็นการเตือนไม่ให้ศัตรูเข้าใกล้
เม่น
แต่ถ้าศัตรูยังวิ่งไล่อยู่
สระเอ
เม่นจะรีบหยุดทันที พร้อมทั้งพองขนให้ตั้งชัน และวิ่งถอยหลังเข้าหาศัตรู
เม่น
ศัตรูที่วิ่งตามไม่สามารถจะหยุดได้ทัน
ฝูง ตั้งแต่ 5 ตัวจนถึงฝูงใหญ่ที่มีมากกว่า
อ๋อ
50 ตัว แต่ละฝูงประกอบด้วยหลายวัย
หมูป่า
ในขณะที่เพศผู้ขนาดใหญ่จะรวมฝูงเฉพาะช่วงฤดูการผสมพันธุ์ ช่วงปกติจะแยกออกไปอยู่เพียงลำพังตัวเดียว
ตัวอะไรนะ หมูป่า
หมูป่าชอบอาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูงตามทุ่งโฮ้ง นิสัยไม่กล้าหาญนัก ใช้เวลาส่วนใหญ่ในการนอนหลับพักผ่อน ออกล่าเหยื่อเมื่อหิว เพศเมียจะเป็นผู้ออกล่าเหยื่อ ส่วนเพศผู้จะคอยปกป้องฝูงจากอันตราย สิงโตเป็นสัตว์กินเนื้อเป็นอาหาร มันกินสัตว์ได้แทบทุกชนิด
Lions have chances of being spotted by the male. It is often observed that the male will eat first
รวมตัวกันออกหาเหยื่อ
and then.
โดยมีเพศเมียเป็นจ่าฝูง หมาป่าไฮยีน่าเป็นสัตว์ที่ขี้ขลาด
หมาป่าไฮยีน่า
แม้ว่ามันจะสามารถฆ่าสัตว์อื่นมาเป็นอาหารได้
ไฮยีน่า
เพราะมันมี
อ้าว
หางมีขนาดใหญ่กว่า มีหางยาว สามารถใช้หางจับเกาะต้นไม้ได้อย่างดี หมีขอเป็นสัตว์ที่ออกหากินในเวลากลางคืน ส่วนเวลากลางวันมันมักนอนอยู่ตามโพรงไม้สูง ชอบออกหากินตามลำพัง และอยู่บนต้นไม้เป็นส่วนใหญ่ มีอายุยืนนานเพียงแค่ 18-20 ปีเท่านั้น
ตัวอะไร เลิฟ ตัวอะไรเนี่ย ลิงไม่ใช่ลิง
นอนตัวเดียว ออกหากินเวลาเช้ามืดหรือพลบค่ำ
มีขนพื้นสีขาว และลายสีน้ำตาลเข้ม มากรวมทั้งในประเทศไทยด้วย
เสือโคร่งเป็นสัตว์แข็งแรงที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ ส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในป่า ทุ่งหญ้า หรือใกล้กับหนองน้ำ มักออกล่าเหยื่อเพียงลำพัง โดยมักจะล่าพวกกวาง หมูป่า หรือสัตว์ที่มีขนาดใหญ่กว่ามันถ้าจำเป็น โดยการซุ่มย่องเข้าหาเหยื่อ วิ่งไล่ตะครุบ และกัดเหยื่อด้วยคมเขี้ยวและฟันกรามอันแข็งแรง เสือจะเริ่มผสมพันธุ์ได้ตั้งแต่อายุ 2 ถึง
สามตัวเลย
Tigers are mainly active at night and less active during the midday heat. However, this pattern may vary by season and prey activity. Tigers are territorial and usually solitary in nature. Tigers usually interact briefly, only for mating purposes and occasionally to share their food. Tigers are like many other cat species, readily enter the water.
มาบันทึกภาพบันทึกวิดีโอได้เลยนะดูแลสิ่งของสัมภาระระวังตกลงจากรถผู้ปกครองอย่าลืมดูแลบุตรหลานน้องๆหนูๆที่สำคัญก็ไม่ลืมบริการของทางเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีกันด้วยค่ะ
เออเออเออ
เอาละค่ะเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะไปชมสัตว์ตัวแรกของโซนนะตอนนี้อยู่ด้านขวาเลย แต่อยู่ตรงกลางๆหน่อยนะมองเห็นกันไหมคะ
นู่นไง
อันนี้เป็นที่อยู่ของกวางผานะคะกวางผา เป็นสัตว์ตระกูลเดียวกับพวกแพะแกะนะที่มีเขาเล็กสั้นอยู่บนหัว สีขนแล้วก็เทาอ่อนตัวนี้อยู่ด้านขวามือเช่นเดิมนะจะมีอยู่ด้านหลังแล้วก็บนหน้าผาตรงมุมๆนี้ก็มีนะคะ เป็นที่อยู่ของเลียงผาแต่ว่าบนหน้าผาจะเห็นแต่หูนะคะหูโผล่มานิดนึงเห็นไหมคะอยู่มุมๆหน่อยนะคะเลียงผานี่เขาเป็นญาติเดียวกันกับ
ไหน
กวางผาที่หรือว่าแกะภูเขานะชื่อเรียกของเขาทางด้านขวามือในแถบทวีปอเมริกาทางด้านตอนเหนือนะคะเป็นสัตว์ที่ตั้งท้องนานมากนะ285 วันเลยทีเดียว
ตัวเบลอเลย
อเมริกันไบซันนะด้านซ้ายมือเดี๋ยวเดินทางกันต่อเข้าสู่ด้านหน้าจะเป็นที่ของกระทิงนะคะ กระทิงก็เป็นสัตว์ตระกูลเดียวกับวัวป่าขนาดใหญ่นะคะโตเต็มวัยสูง
กระทิง
2 เมตรน้ำหนักตัวประมาณ 1,000 กิโลกรัมเลยนะคะปกติแล้วกระทิงเมื่อตัวผู้ที่เขาโตเต็มวัยเขาจะมีนิสัยที่ดุร้ายแล้วก็ชอบแย่งกันเป็นจ่าฝูงนะคะ
นู่นนู่น
จะเห็นว่าที่เชียงใหม่นะซาฟารีของเรานำกระทิงเพียงตัวเดียวออกมาจากนกอีมูกับจิงโจ้มี2ชนิดนะที่อยู่รวมกันในส่วนของออสเตรเลียโซนนี้นะคะส่วนจิงโจ้ในโซนนี้ค่ะมีชื่อเรียกกันว่า
เออนกอีมู จิงโจ้นอนอยู่
จิงโจ้แดงนะคะจิงโจ้แดงตัวผู้นั้นเป็นสีออกน้ำตาลแดงนะตัวเมียเป็นสี ฟ้าเทานะมีกระเป๋าหน้าท้องในเฉพาะ
ไหนไหนไหน
ตัวเมียเท่านั้นนะคะตัว
กระเป๋าหน้าท้องมัน
นี่ไง
นี้มีลูกในกระเป๋าหน้าท้องด้วยด้านขวามือ
เลิฟดูดิเลิฟ
เห็นไหมคะมีลูกตัวเล็กตัวน้อยนะคะ
โจ้ตัวใหญ่มาก ที่โผล่
มีขาโผล่มาหัวโผล่
ขาออกมา
นู่นนู่น
มานิดนึงนะคะทางด้านขวา
นู่น
ไม่ได้ตัวใหญ่
มือมีลูกตัวเล็กด้วยนะคะแต่ว่าจิงโจ้เนี่ยเป็นสัตว์ที่ ตั้งท้องไม่นานเอานะคะ
ดูดูดูเลิฟ โอ้
จ้าเอ๋
มายืนเป็นพนักงานต้อนรับนะ สองข้างทางจะมีสองตัวค่ะในโซนนี้
เอ้าด้านนี้ก็มี
เพศผู้ทั้งสองฝั่งเลยนะ
นี่
มีชื่อเรียกกันว่าพี่ขอนเงินกับพี่ขอนทองนะคะ เสือกับนกกระจอกเทศแต่ถ้าเป็นนกกระจอกเทศกับ
ต้อนรับมาต้อนรับพนักงานต้อนรับ
พนักงานต้อนรับ
ม้าลายเข้ามาใกล้นี่
เออ
กำลังกลางปีก
ห้ามสับ แต่โดยปกติแล้วค่ะม้าลายเนี่ยจะเป็น ม้าตัวสีดำนะส่วนลายพาดเขาก็จะเป็นสีขาวๆนะคะตามลำตัว
ม้าลาย
ส่วนด้านซ้ายมือเป็นอีแลนด์นะอีแลนด์เป็นสัตว์จำพวกแอนทิโลป ที่มีโครงสร้างนะแข็งแรงที่สุดของแอฟริกาเลย
นี่นี่นี่เลิฟเลิฟเลิฟ
หน้าเขาก็จะเหมือนกวางนะลำตัวจะเหมือนวัวนะคะ
เบลอ
มีเขานะทั้งเพศผู้แล้วก็เพศเมียเลยนะด้านซ้ายมือของเรา
นี่ม้าลาย
เดี๋ยวจะมีลูกม้าลายด้วยนะคะ
เสือ
ที่เพิ่งเกิดได้ราวๆ1 สัปดาห์
ชีต้า
เสือชีตัว
นะคะ
ชีต้า
โอ้มาฝั่งนี้แล้วฝั่งนี้
เสือชีต้าไหมโบ
ส่วนนกกระจอกเทศอยู่ด้านขวากำลังกกไข่กันอยู่นะเห็นไหมคะมีขาเขาด้วย
นี่นี่ดูดู
อยู่ในนู่นเลยริมกำแพงนะคะ
เห็นไหม
โอ้ไข่ใหญ่มากนะใหญ่กว่าไข่ของไก่ประมาณ20เท่าเลยทีเดียว
นกกระจอกเทศ
มากเนี่ยสามารถอ้าปากได้กว้างถึง
หัวหาย
เกือบ180 องศานะแต่ว่าฮิปโปนั้นเป็นสัตว์ที่กิน
ตัวเบลอเลย
ตัวกันหน่อยนะคะสตาร์
พวก
และนี่ก็คือการโชว์ศิลปร่างกายของสตาร์ นักวิทยาศาสตร์สันนิษฐานว่าการที่สิงโตกลุ่มนี้มีสีขาว เกิดจากยีนที่ตกทอดมาจากยุคน้ำแข็งที่สิงโต ให้กระจายชีวิต